สวัสดีครับ พบกับผมรูนคนเพอเจอร์ ส่วนนี้คือเรื่องเพอเจอร์ครับผม หลังจากที่ว่าเราพูด Gears of War ไป อี พี แรกนะฮะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนว่านี่เหนื่อยเหรอคะ ไม่อยากจะพูด อ๋อ มันขอโทษด้วยนะครับผม อืม เวลาทำคลิปที่ดีที่สุดก็คือทำตอนกลางคืน ต้องขออภัยจริงๆ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามากันต่อดีกว่านะครับผม <coughs> หลังจาก Emergency Day ผ่านไปประมาณ สอง ปีนะครับผม สงครามระหว่างมนุษยชาติและ Locust ฝูงตั๊กแตนยังคงดำเนินต่อไป และทวีความรุนแรงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง มนุษย์ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และความสิ้นหวัง กาเบล อดีตทหารของ ซี โอ จี ผู้มีความชำนาญในการต่อสู้ถูกเรียกตัวกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เขาเลือกที่จะเดินออกจากการเป็นทหารเนื่องจากเบื่อหน่ายกับสงครามที่มันไม่มีที่สิ้นสุด ในช่วงเวลานี้กาเบลต้องร่วมมือกับเซอร์เรบอน อ่านผิดขออภัย ทหารผ่านศึกผู้เคยร่วมรบกับเขาในสงคราม
Pendulum War.
Pendulum War หรือแปลเป็นไทยสงครามลูกตุ้ม แล้วก็
Michaela Dorn.
<coughs> มิคาเอล่าดอน มิคาเอล่านอน นักแม่นปืนสาวที่สูญเสียครอบครัวจากการโจมตีของฝูงตั๊กแตน ทีมของพวกเขาได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญในการหยุดอูคอง อูคอน อูคอน เออ อูคอง อูคองมาเป็นลิงเลย <coughs> นักวิทยาศาสตร์ของฝูงตั๊กแตน ผู้มีความสามารถในการสร้างสารสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว กาเบลและทีมต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก ระหว่างการทำสงครามและปกป้องผู้คนจากการโจมตีที่โหดเหี้ยม การต่อสู้ใน Gear Tactics เป็นการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์และการวางแผน กาเบรียลต้องคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรและการจัดการทีมเพื่อหยุดยั้งการผลิตสัตว์กลายพันธุ์ที่สามารถทำลายล้างมนุษย์ได้ อุคอง เป็นศัตรูที่มีอำนาจในการสร้างสัตว์ประหลาดที่ทรงพลัง เช่น บูมาร์กและคอฟเปอร์ แปลเป็นไทยศพนะฮะ ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติอย่างแท้จริง ทีมของกาเบลต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายและท้าทายความสามารถในการวางแผนกลยุทธ์เพื่อเอาชนะศัตรูที่มีอำนาจเหนือกว่า ในขณะเดียวกัน กาเบลก็ต้องเผชิญกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในทีมและผลกระทบที่ตามมา อันนี้ก็คือใน Gear Tactics แล้วมันก็จะเชื่อมโยงกับเอ่อ Gear of War Judgment เลยนะฮะ ไปกันต่อ <coughs> ในขณะที่กาเบรียลกำลังต่อสู้กับอูคองใน Gear Tactics ทีมของทีมของกิโล กิโลสควอตนำโดยเดมอนเบิร์ดแล้วก็ออกัสตัสโคต้องเผชิญกับการโจมตีที่น่ากลัวจากฝูงตั๊กแตนที่เมืองฮาวเวย์ฮาวเวย์ ซึ่งมีการนำโดย General Khan ผู้นำของฝูงตั๊กแตน ผู้นำของตั๊กแตนดีกว่าอ่ะที่มีชื่อเสียงในความโหดเหี้ยม กิโลสควอตต้องตัดสินใจใช้กลยุทธ์ที่ไม่ธรรมดาในการหยุดยั้งการบุกโจมตีของคาน พวกเขาตัดสินใจใช้ขีปนาวุธไลท์แมสอาวุธทำลายล้างที่สามารถหยุดการบุกได้ในครั้งเดียว แม้แม้ว่ามันจะช่วยป้องกันไม่ให้เผ่า เออ ฝูงตั๊กแตนบุกเข้ามาได้ แต่มันก็มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้บริสุทธิ์ในเมืองฮาวเวอร์เบย์ ทำให้เกิดความสูญเสียที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การตัดสินใจของ Kilo Squad นั้นทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการพิจารณาคดีในศาลทหาร เพื่อหาว่าการใช้ขีปนาวุธ Light Mass เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ ขีปนาวุธ Light Mass นี่ก็เป็นเหมือนกับ เอ่อ มันเป็นเหมือนกับการยิงลำแสงออกไปเนาะ ขีปนาวุธ Light Mass อืม ตู้มเกิดไปก็คัน เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ ทีมต้องพิสูจน์ว่าการใช้ความรุนแรงในสงครามนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย Gears of War Judgment แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของสงคราม ที่ไม่ใช่แค่การต่อสู้จากศัตรูเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้บริสุทธิ์และความรู้สึกผิดชอบอันชั่วดี ของผู้ที่ต้องทำสงคราม Kilo Squad ต้องต่อสู้ทั้งในสนามรบและในศาล สถานการณ์ที่พวกเขาต้องเผชิญไม่เพียงแต่เกี่ยวกับการทำลายล้าง แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและความยุติธรรม แล้วอะไรคือความยุติธรรมของคุณล่ะ สงครามใน Gears of War ไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้กับศัตรูจากชั้นใต้ดินเท่านั้น แต่ยังเป็นการต่อสู้ทางจิตใจและการตัดสินใจที่ยากลำบาก ทุกการตัดสินใจส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คน การที่กาเบลต้องกลับมาทำหน้าที่ทหารเพื่อหยุดยั้ง Ukkon อืม และการที่ Kilo Squad ต้องเผชิญกับการพิจารณาคดีในศาลหลังการใช้ขีปนาวุธ mass ขีปนาวุธ Light Mass เออ เป็นการแสดงถึงความซับซ้อนของสงคราม คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าสู่โลกของ Gears of War เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายเหล่านี้ จากวันที่ Emergency Day ที่โลกต้องเผชิญกับศัตรูที่โผล่ขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด ไปจนถึงการต่อสู้ของกาเบล แดช ใน Gears Tactics เพื่อหยุดยั้งการสร้างสัตว์กลายพันธุ์และการตัดสินใจอันยากลำบากของ Kilo Squad ใน Gears of War Judgment นั้น ทุกการกระทำของพวกเขามีผลกระทบต่อสงครามที่ไม่เคยหยุดสิ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะหรือพ่ายแพ้นะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่จะปกป้องสิ่งที่เหลืออยู่ คุณคิดว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คุณจะทำอย่างไร สงครามใน Gears of War เต็มไปด้วยความสูญเสียและการเสียสละ และมันยังไม่จบ มาร่วมกันติดตามเรื่องราวที่เข้มข้นต่อไปนี้ มาร่วมกันติดตามเรื่องราวที่เข้มข้นต่อไปในซีรีส์นี้ เพราะสงครามระหว่างมนุษย์กับตั๊กแตน มันยังไม่ถึงจุดจบอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับผม แล้วเราจะทำให้ครบเลย ทั้ง Gears of War ทั้งทั้งหมดเลย อืม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ส่วนนี้ก็คือเรื่องราวจากผม รูนคุณเพอร์เจอร์ นะ อันนี้มันอาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ก็อยากจะสรุปจบ เพราะว่ามันเป็นการโยงระหว่าง Emergency Day โลกของซาร่า แล้วก็ภาคแรก ไม่ใช่ภาคแรกสิ มันเป็นเนื้อเรื่องก่อน แล้วก็เอ่อ Gears of War Judgment นี่คือมันดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกันนะ แต่ไม่อยากจะ spoil มันเยอะมาก อืม โอเค โอเค น่าจะถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาเลยล่ะ สวัสดีครับ